ข้อความที่ทำให้คนตกหลุมรักเรา ข้อความแรกครับคือ I love to get your opinion on this หมายถึงให้เราอะถามเขาให้ขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือเขาเล็กน้อยในเรื่องที่เขาชอบในเรื่องที่เขาสนใจ ให้เขาได้ออกความเห็นในเรื่องที่เขาอะเก่งอยู่แล้ว เพราะผู้ชายชอบเป็นฮีโร่ครับ การที่เราขอความช่วยเหลือเล็กน้อยย้ำว่าต้องเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวมันจะปวดหัวครับเดี๋ยวเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นภาระ แต่การที่เขาอะได้โชว์ power ได้โชว์ว่าเขารู้เรื่องอะไรเก่งเรื่องอะไรให้ถามเรื่องนั้นนะครับ ขอความช่วยเหลือเรื่องนั้นคำปรึกษาเล็กๆน้อยๆเขาจะรู้สึกว่า โอ้คุยกับคุณน่ะแล้วเขารู้สึกดีมากเลย เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาได้โชว์ power เขารู้สึกว่าเขามีตัวตน เขารู้สึกว่าเขาเก่งในการที่คุยกับคุณครับ ข้อที่ 2 send photo and follow by this remind me of you หมายถึงให้คุณอะส่งรูปภาพหาเขาแล้วบอกเขาว่ารูปเนี้ยทำให้เราอะนึกถึงคุณบางสิ่งบางอย่าง เช่น เรารู้ว่าเขาชอบเล่นกอล์ฟคุณเดินไปห้าง เจอว่าไม้กอล์ฟที่เขาอะอยากได้อะ driver ที่เขาอยากได้เนี่ยกำลังเซลล์คุณส่งรูปภาพอันนั้นไปให้เขา แล้วบอกว่าพี่เนี่ยหนูเห็นไม้กอล์ฟอันเนี้ยหนูนึกถึงพี่เลย เห็นพี่กำลังตามหาอยู่ตอนนี้กำลังเซลล์เลย 50%อยู่ที่ห้างนี้ห้างนี้นะ จะให้หนูล็อกไว้ไหมหรือยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือส่งรูปภาพที่เป็นเรื่องที่เขาชอบเรื่องที่เขาสนใจ หรือเราไปเดินเดินไปแล้วเจอดาราที่เขาชอบ ถ่ายรูปดาราพี่เนี่ยหนูเจอคนที่พี่ชอบพอดีเลยเนี่ยหนูเห็นดาราคนนี้แล้วหนูนึกถึงพี่เลยนะครับ จะต้องเป็นรูปไม่ใช่รูปที่เราต้องการส่งให้เขานะครับ แต่ต้องเป็นรูปที่เขาอะชอบที่เขาสนใจ เป็นอะไรที่เขาชอบที่เขาสนใจครับ ถึงจะส่งให้แล้วบอกว่าเนี่ยพอฉันเห็นดาราคนนี้ ฉันเห็นไม้กอล์ฟอันนี้ ฉันเนี่ยหนูนึกถึงพี่เลย ข้อที่ 3 ครับ you know what I love about you คือส่งข้อความไปบอกว่า คุณรู้ไหมว่าอะไรที่ฉันชอบในตัวเธอ แล้วก็เงียบไปพักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะอะไรเหรออะไรเงี้ยคือเขาอยากรู้ไงว่าเฮ้ยฉันมีข้อดีอะไรวะคือทุกคนนะครับ อยากรู้ว่าเฮ้ยตัวเองมีข้อดีอะไรนะครับ อยากรู้ว่าเอ๊ะตัวเองเป็นยังไงครับให้คุณส่งข้อความนี้ไปแล้วก็ทิ้งช่วงสัก 5 นาที 10 นาทีนะครับแล้วค่อยตอบก็อาจจะบอกว่าเออมีงานด่วนเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะรอว่าเอ๊ะมีอะไรเหรออะไรเงี้ยเขาก็จะถามมานะครับ คุณก็บอกเขาไปเลยนะว่าคุณนะครับเขามีข้อดีอะไรเขามีสิ่งที่คุณชอบยังไงนะครับทำไมคุณเป็นคนที่รักคนรอบข้างได้มากขนาดนี้ เพราะฉันเห็นนะเธอดูแลพ่อแม่ได้อย่างดีเลย สุดยอดมากเลย ฉันไม่เคยเห็นผู้ชายที่ไหนที่แบบว่าดูแลแม่ได้ดีเท่าเธอเลย ถ้าใครได้เธอเป็นแฟนเขาต้องโชคดีมากๆเลย ต้องเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ บอกข้อดีของเขาครับ เอาให้เขาหลงเอาให้เขาลอยครับ ชมเขาให้เขาลอยครับ ข้อที่ 4 ข้อนี้นานๆใช้ทีนะครับ คืออยู่ๆพิมพ์ชื่อเขาไป แล้วก็นอนไปเลยนะครับเขาก็จะเอ๊ะอะไรเหรอมีอะไรเหรอนู่นนี่นั่น แล้วเช้ามาคุณก็บอกว่าอ๋อพอดีหลับไปพอดี คือฉันจะบอกว่าเธอเป็นคนที่ดียังไง เป็นคนที่เก่งยังไง เป็นคนที่มีสติปัญญาดีขนาดไหน เป็นคนที่ทุ่มเทกับงานได้มากขนาดไหน ฉันชื่นชมเธอมากเลย จะพิมพ์บอกก็ตรงนี้แหละเมื่อคืนนี้ แต่พอดีหลับก่อน การทำแบบนี้มันทำให้เขาว่าคิดถึงคุณทั้งคืนว่าเอ๊ะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าทำไมถึงพิมพ์มาแต่ชื่อ แต่พอตอนเช้าคุณมีแต่คำชมเขาคำชมเขาเขาก็จะรู้สึกว่า จากการที่เขารอ มาเนี่ยแต่ว่าพอคุณน่ะใส่โดปามีนให้เขาเขาก็รู้สึกลอยเขารู้สึกหายครับเขารู้สึกว่าโอ้คุณเป็นคนที่วิเศษมากทำไมคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นการที่เรากระชากอารมณ์เขานะครับลองไปใช้ดูนะครับตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับและคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับสำหรับใครนะครับอยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันที ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับแล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมอง และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ